บรรยากาศงานลอยกระทง
กิริยาภรณ์
จัดใหญ่โตนะครับมหาวิทยาลัย
ขวัญใจ
ศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร
ขอเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
คนเต็มสนามเด็กแต่งตัวน่ารัก
ไม่มีเรื่องอะไร โอเค
เด็กแต่งตัวมา ชุดไทยมาเล่นงานลอยกระทง นะ เด็กๆก็แต่งตัวชุดไทยมาช่วยงานลอยกระทง หรูหรานะครับก็จัด มหาวิทยาลัยรามคำแหงไม่เคยจัด <laughs> ผมอยู่ใกล้มหาลัยอันนี้เขาจัดประเพณี ลอยกระทงยิ่งใหญ่ครับผม มีสินค้ามีการแสดงอะไรต่ออะไร นะ มีจอ วิดีทัศน์อย่า เหมือนอ่าจัดงาน ประเพณีในวัดบ้านเรา แต่นี่บรรยากาศมันมีพื้นที่กว้างขวาง คนมานั่งเล่นนั่งกินดื่มน้ำ สนุกสนาน รอบๆนี้มีตึกสูงใหญ่ทั้งนั้นแหละ บรรยากาศสวยสวยงามดีนะครับ